มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจากแม็คโครนะคะล่าสุดค่ะแม็คโครเดินหน้าสนับสนุนเกษตรกรรุ่นใหม่พัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับผลผลิตทางการเกษตรให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานตอบโจทย์ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารโรงแรมและผู้บริโภคนะคะโดยเน้นการใช้นวัตกรรมมาช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจค่ะติดตามเรื่องราวดีๆนี้กับคุณธันรมนไพศาลสุนทรกิจเลยค่ะ
วันนี้ค่ะเราอยู่ที่ฟาร์มผักออร์แกนิกค่ะ ซึ่งเป็นผลผลิตของเกษตรกรรุ่นใหม่ที่แม็คโครได้ให้การสนับสนุนและร่วมพัฒนาผลผลิตให้ได้มาตรฐานค่ะ พร้อมทั้งส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการด้านการเกษตรด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ต่อยอดสู่การเป็นผู้ประกอบการพึ่งตนเอง และเป็นผู้นำด้านการเกษตรของท้องถิ่นได้ การพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่จะมีความน่าสนใจขนาดไหนตามไปเลยค่ะ ธนวัฒน์ว่องไวตรการหรือเต๋าประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งในตัวอย่างของเกษตรกรรุ่นใหม่ที่แม็คโครให้การสนับสนุน พลิกฟื้นผืนดินจากการทำเกษตรแบบดั้งเดิม มาสู่การทำเกษตรอินทรีย์ โดยได้รับความรู้เรื่องการปลูกผักสลัดออร์แกนิกจากผู้เชี่ยวชาญ เน้นคุณภาพและความปลอดภัย
ทางแม็คโครนะครับได้แนะนำให้รู้จักกับความร่วมมือของกลุ่มเกษตรกรเรียนรู้นะครับการทำแปลงผักอินทรีย์กับอาจารย์เจี๊ยบนะครับก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นการเพาะเมล็ด การดูแลต้นกล้า การเพาะปลูก การเลี้ยงดูจนเจริญเติบโตทำให้เกษตรกรในกลุ่มวิสาหกิจของเรามีรายได้เพิ่มขึ้น มีอาชีพที่ยั่งยืนครับการพัฒนานวัตกรรมนะครับก็เป็นการทำผักดูโอนะครับที่เอาผัก2อย่างมารวมกัน ชนิดแรกก็คือเลมอนมะนาวเหลืองนะครับ และชนิดที่2ก็คือโรสแมรี่ครับผัก2ชนิดนี้นะครับนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ แล้วก็มีราคาสูง
จริงๆแล้วอาชีพการเกษตรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการบริโภค เพราะฉะนั้นอาชีพเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มัน มีผู้ต้องการอยู่แล้ว และยิ่งเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพแบบนี้ยังไงก็คือยังมีหนทางไป ก็คือคุณต่อที่มาเรียน แล้วก็ใครก็ได้สนใจมาเราเปิดทั้งหมด เราบอกทั้งหมด เพราะว่าเราต้องการสร้างเครือข่าย ต้องการสร้างกลุ่มคนที่จะไปสร้างหาพวกนี้ออกมา
แม็คโครมุ่งมั่นนโยบายเคียงข้างเกษตรกรไทย เดินหน้าสนับสนุน Young Smart Farmer ส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ยกระดับผลผลิตให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ทั้งนี้เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าร้านอาหารที่ต้องการวัตถุดิบทั้งแบบกินสด ปรุงสุก และใช้จัดจานเพื่อความสวยงามทำให้แม็คโครต้องแสวงหาเกษตรกรจากภูมิภาคอื่นที่มีศักยภาพมาร่วมกันผลิตสินค้าเพิ่มเติม
ทีมงานฝ่ายจัดซื้อส่วนภูมิภาคนะคะ จะดูแลหาสินค้าที่ดีของแต่ละท้องถิ่น เพื่อจะมานำเสนอขายให้กับ store ในพื้นที่เราจึงมีการพัฒนากลุ่มชุมชน ที่มีความต้องการมีความรู้เรื่องการปลูกพืช แต่เขาต้องการปลูกพืชออร์แกนิก เราจึงมีการเชื่อมโยงข้ามกลุ่มกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มลูกค้าโรงแรมร้านอาหารที่เราเรียกว่า HoReCa นะคะ มีความต้องการของสินค้าที่เฉพาะเจาะจง ยกตัวอย่างเช่นมะเขือเทศเนี่ยมันปลูกที่ฝั่งภาคตะวันออกไม่ได้นะคะ เราจึงเสาะแสวงหาว่าเครือข่ายของเราที่อยู่ตรงภาคเหนือเนี่ยที่ปลูกมะเขือเทศมีที่ไหนบ้าง พร้อมที่จะนำเสนอขายให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านอาหารฝรั่ง กลุ่มโรงแรม 5 ดาว
เพราะว่าแม็คโครตอบโจทย์พี่ได้ไปที่เดียวคือสามารถเลือกซื้อได้ทุกอย่างมีทั้งผักออร์แกนิก แล้วก็ผักสด ทุกอย่างเราคือพี่มั่นใจในตัวแม็คโครว่าคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าแล้ว สินค้ามีให้เลือกมากมาย แล้วก็สะดวกในการเดินทางด้วยไม่ไกลค่ะ
การพัฒนาและยกระดับผลิตผลทางการเกษตรให้มีมาตรฐานสากล ปลอดภัย และส่งเสริมนวัตกรรมทางการเกษตรให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ ถือเป็นพันธกิจสำคัญของแม็คโคร ที่ต้องการส่งเสริม Young Smart Farmer ให้แข็งแกร่ง ด้วยนวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาช่วยบริหารจัดการ สร้างรายได้ที่มั่นคง ต่อยอดธุรกิจให้เติบโต สอดคล้องกับการทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาสให้กับเกษตรกรและผู้ผลิตรายย่อย เพื่อเดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืน การสนับสนุนเกษตรกรรุ่นใหม่พัฒนานวัตกรรมนำเทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารจัดการ นอกจากจะเป็นการยกระดับผลผลิตให้มีคุณภาพได้มาตรฐานแล้วยังสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ